สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัว แอร็อกซ์ สองพันยี่สิบสาม ตัว standard สีเทาดำคันนี้กันนะครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself.
เจ้าตัว Aerox สีนี้เป็นสีล่าสุด สองพันยี่สิบสาม นะทุกคนมีราคาแนะนำอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ช่างเกียรติจะพาไปดูกันว่าในราคา เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ นอกจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ของเขาแล้วนะสำหรับเทคโนโลยีของเขาจะมีอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัว Aerox คันนี้นะครับเจ้าตัว Yamaha Aerox ก็ต้องบอกว่าเป็นรถใน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มีราคาที่ต่ำกว่าเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะทุกคนตัวนี้เป็นตัว standard นะครับจะมีราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย นะครับการออกแบบการดีไซน์ต่างๆก็ต้องบอกว่าถือว่าหรูหราพรีเมียมทันสมัยนะทุกคนในตลาดในรถที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ก็ถือว่า Aerox ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนกันกับเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะครับแต่เขาจะมีข้อดีอยู่ก็คือราคาเขาจะถูกกว่าเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ อยู่นะราคาเขาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta.
ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูการออกแบบการดีไซน์ของเขาก่อนตัวนี้รูปลักษณ์การออกแบบการดีไซน์ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ตัดสินใจเองแล้วกันนะครับว่าสวยหรือไม่สวยนะตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะอันนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะทุกคนตัว standard สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดเลยนะช่างกิจเพิ่งได้รถมานะครับสีเทาดำแม็กสีฟ้านะทั้งหน้าและหลังสวยงามมากการออกแบบการดีไซน์ก็ถือว่าเป็นในสไตล์สปอร์ตนะทุกคนก็มีเทคโนโลยีต่างๆถือว่าสุดล้ำมากนะสำหรับตัว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับดูการออกแบบการดีไซน์ไปแล้วเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูในเรื่องของขุมพลังของเขานะทุกคนคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ นะมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Blue Core เหมือนกันแต่จะแตกต่างกันอยู่เจ้าตัวถังนะตัวดีไซน์ตัวรูปลักษณ์ภายนอกนะแต่เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันกับเจ้าตัว เอ็น แม็กซ์ นะช่างเกียรติถึงบอกว่าถ้าจะซื้อ เอ็น แม็กซ์ อ่าลอง หันมาดูเจ้าตัว Aerox สักนิดหนึ่งนะทุกคนได้เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนกันแต่ได้ราคาที่ถูกกว่านะสำหรับ NMAX กับ Aerox นะเดี๋ยววันนี้มาดู Aerox ก่อนเดี๋ยวจะเอา NMAX มาเทียบอยู่แต่ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้มารีวิวเจ้าตัว Aerox ก่อนนะครับเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะสูบเดี่ยวสี่วาล์วนะระบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่สำคัญในเครื่องตัวนี้เขามีตัวระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะตัวนี้จะทำให้อัตราเร่งของเราตั้งแต่รอบต้นไปถึงรอบสูงเนี่ยไม่แผ่วไม่ตกเลยนะนี่คือเครื่องที่เป็นตัวระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะตัวนี้เขาจะแปรผันตามการใช้งานของเรานะครับสำหรับเครื่องของเจ้าตัว Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ
Gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta
ตัวเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่มีอยู่ในเจ้าตัว Aerox นะก็คือเจ้าตัว Y Connect นะคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect ได้นะสามารถดูฟังก์ชันต่างๆผ่านทางสมาร์ทโฟนได้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วก็ที่สุดล้ำของทาง Yamaha นะครับที่จับใส่ในเจ้าตัว Aerox สองพันยี่สิบสาม นะครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off.
สำหรับเจ้าตัวระบบสตาร์ทนะทุกคนเจ้าตัว Aerox จะให้มาเพียงแค่ระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะแต่ที่สำคัญเจ้าตัว Aerox จะเป็นเครื่อง smart motor นะทุกคนคันนี้จะไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะจะเป็นเครื่อง smart motor นะครับใช้กลไกการเหนี่ยวนำของขดลวดแม่เหล็กหมุนตัวเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อเป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับนี่คือเครื่องยนต์ smart motor generator นะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเขาตัวนี้เป็นจอ แอล ซี ดี นะทุกคนทุกฟังก์ชันแสดงผลบนหน้าจอนี้ครบทั้งหมดนะมองชัดทุกฟังก์ชันนะครับแล้วก็มีตำแหน่งบอกสัญลักษณ์ Y Connect ด้วยนะโทรศัพท์เข้าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ข้อความเข้าตัวจอ แอล ซี ดี ตัวนี้ก็จะมีตำแหน่งบอกให้เรารู้ด้วยนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y Connect นะครับตัวปุ่มปรับเมนูตัวหน้าจอนะทุกคนตัวนี้ Yamaha เอามาไว้เจ้าตัวสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะตรงข้างหลังนะตัวนี้ก็สะดวกในการปรับในการกดดูเจ้าตัวทิปต่างๆของตัวหน้าจอนะตัวระบบไฟตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่นะทุกคนเป็น แอล อี ดี นะซูเปอร์สปอร์ตนะแต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับสำหรับเจ้าตัว Aerox สองพันยี่สิบสาม นะครับ
Makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
ตัวใต้เบาะของเขาตัวนี้ก็ถือว่ามีความจุค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนสามารถจุได้เต็มที่ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะก็ถือว่ามีความกว้างพอประมาณนะสำหรับใต้เบาะของเขานะสำหรับ Aerox สองพันยี่สิบสาม นะครับจุได้เต็มๆคือ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับตัวระบบกุญแจตัวนี้เป็นตัว standard นะครับจะให้มาเป็นกุญแจดอกเสียบนะเปิดสวิตช์ล็อกคอเปิดเบาะเปิดฝาถังอยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดนะตัวถังน้ำมันก็อยู่ตรงกลางนะทุกคนตัวนี้ไม่ต้องเปิดเบาะเติมนะเราเปิดตำแหน่งกดเปิดฝาถังก็จะสามารถเปิดเจ้าตัวฝาถังได้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือจะมีเก๊ะให้นะแล้วก็มีช่องต่อสัญญาณไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะตัวนี้ก็สามารถชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าต่ออุปกรณ์ไฟเสริมได้นะครับนี่คือช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้มีมาให้นะครับ
Didn't exist, we made it like This. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know it's easy.
ตัวระบบกันสะเทือนของเขานะทุกคนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic นะเป็นกระบอกโช้คสีดำหัวตรงนะครับด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่แขนยึดกับตัว swing arm นะตัวระบบเบรกให้มาเป็นแบบดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังทั้งหมดนะตัวนี้เป็นตัว standard จะไม่มีเจ้าตัวระบบ เอ บี เอส นะจะได้เพียงแค่ดิสเบรกธรรมดานะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับตัวล้อให้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบสี่ นะทุกคนคันนี้เป็นสีเทาดำนะแต่ได้แม็กมาเป็นสีฟ้านะครับตัวยางยางหน้า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นะส่วนยางหลังเป็นยางหนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นะยางถือว่าให้มาเป็นยางที่ค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพถนนนะก็ให้ยางข้างหลังมาเป็นยางหนึ่งร้อยสี่สิบนะตัวนี้ก็ต้องออกแบบมาสำหรับใช้ทั้งทางเรียบทางขรุขระตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับเรื่องของยางนะนี่คือเจ้าตัว แอร็อกซ์ สองพันยี่สิบสาม นะทุกคนตัว standard นะมีราคาแนะนำอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะถ้ารวมแล้วก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กับอีกอ่า สี่พัน บาทนะทุกคนประมาณนี้นะช่างกิจไม่แน่ใจแต่ราคาแนะนำของเขาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย นะครับ
Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get
สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมารีวิวเจ้าตัว Yamaha แอร็อกซ์ สองพันยี่สิบสาม นะตัว standard นะช่างกิจเพิ่งได้รถมานะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะราคาแนะนำอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้สามารถแอดไลน์สอบถามวิธีการซื้อขายเพิ่มเติมได้นะครับช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศทั้งราคาเงินสดทั้งจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับรถของทาง Yamaha ทุกรุ่นนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.